มันมีความแตกต่างยังไงสนามท้องถิ่นกับสนามกรุงเทพมหานคร
แตกต่างกันแน่นอนเพราะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเหมือนรัฐบาลย่อมๆนะเป็นเหมือนนายกรัฐมนตรีน้อยๆที่ทำให้คนทั้งประเทศนี้ได้เห็นการบริหาร เมืองหลวงของบ้านเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีการเตรียมความพร้อมนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนโยบายต่างๆที่จะมอบให้กับคนกรุงเทพมหานครหรือแม้กระทั่งทีมบริหารนะเราจะมีผู้ว่ามีรองผู้ว่ามีอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งก็จะเป็นกลไกหลักที่จะทำให้กรุงเทพมหานครนั้นเปลี่ยนไป
ปัจจัยที่มันแตกต่างจากต่างจังหวัด คุณกายมองตรงไหนคะ
ปัจจัยที่ทำให้แตกต่างจากต่างจังหวัดคือผมคิดว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่แตกต่างแต่โครงสร้าง ของประเทศเนี่ยวันนี้เรามีกรอบกฎหมายอยู่ว่าการปกครองแบบพิเศษเนี่ยที่กรุงเทพและพัทยาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เมื่อกรอบกฎหมาย มันพิเศษมันไม่เหมือนกันกับที่ต่างจังหวัดต่างจังหวัดเป็น นายกอบจมีผู้ว่าและก็มีระดับท้องถิ่นอีกมีนายกเทศมนตรีมีนายกอบตอะไรต่างๆซึ่งก็จะมีการเลือกตั้งในหลายๆระดับแต่สนามกรุงเทพมหานครเนี่ยมีการเลือกตั้งระดับเดียว มี ผู้ว่าแค่คนเดียวนะไม่มีนายกไม่มี
ไม่
ระดับเขตระดับแขวง
มีเทศมนตรี
ไม่มีระดับเขตระดับแขวงระดับตำบลอะไรไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลือกแค่สนามเดียวก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยหันมาสนใจมากขึ้นแต่ในต่างจังหวัดเนี่ยพี่น้องประชาชนอาจจะมองว่าเทศบาลใกล้ตัวกว่าหรืออบตใกล้ตัวกว่าหรืออะไรต่างๆก็ทำให้การออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยมีน้อยครับ